ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่
มาตัว
7 ตุลาคมนะครับ 2555 วันนี้เราอยู่กันที่กวางจูประเทศเกาหลีใต้ก็ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่เผ่าพันธุ์เทพหัสดินณอยุธยา
ที่ได้บันทึกไว้ใน
ก็พวกเราก็
ไดอารี่ได้เลยเนาะ
เป็นครั้งที่2แล้วที่ได้จัดงานวันเกิดอย่างนี้ก็วันนี้ก็ มีความ รู้สึกอยากจะบอกพี่เขานะครับก็ขอมอบผ่านบทเพลงนะครับ โดยน้องๆทั้ง3คนนะครับคิมซูมินคิบากะแล้วก็ บ่าวคิดื้อนะครับ
เอาเลยจัดไปเลย
งั้นจัดไปเลยนะครับตามคำขอ
เอฟเฟกต์นะครับ
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ
4 7
กดเหยียบหน้าเอฟเฟกต์
7 0 6 2
ดูคีย์ครับ ดูคีย์ได้ไหม ให้ได้
ไม่เหลือเยอะเยอะเรามาก่อนบอกก็เหลืออยู่ชั่วโมงกว่าหมดน่ะ
หวัง
รับไปเฉยเนี่ย บัตรกี่ตัวนี่เอนจอยนี่ไม่ใช่แต่ตัว
ผ่านในหัวใจ ให้เธอได้ ความสุขสดใส สิ่งร้ายๆหมดสิ้นไป อยู่หนใด ให้คนรักใคร อย่าได้มีโพยภัย สุดใจ ใน วัน
Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. โอเคโอเคโอเค แก้วแก้วแก้ว
ความสุขมากๆนะครับ ส่วนแก้วเปล่ามาก
เอาใช่ไปใช่ไปใช่ไปใช่
ปี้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 
ปีก่อน
เชียร์ครับอนาคตต่อไปไม่รู้แต่วันนี้เราจะ
ปี้เลยปี้เลย
ได้เดี๋ยวความมันเกิดได้เดี๋ยวความมันเกิดได้เดี๋ยวความมันเกิด
อยู่ด้วยกันครับ ดูกับข้าวเราครับจัดเต็มครับวันนี้
ดูข้าวดูเบอร์เขา
พรุ่งนี้เราจะ ทำงานได้ไหม
เต็มโต๊ะ
ได้
นี้ ผู้น่าคงไม่ว่านะครับนอกจากชี้เจีย
พรุ่งนี้ไม่มีปัญหาพรุ่งนี้เราก็ทำงานได้
คำเดียวสั้นๆโอเค
ที่เขาทำไม่ได้เราก็ต้องมานอน นอนรวด
ครับเดี๋ยวคุณคิมซูมินขอจบการรายงานเพียงนี้ครับ
จากตีเด่นเฮงซีนซีคือว่าไป